หลองข้าวหรือว่ายุ้งช้างเอง อันนี้ลาบ อันนี้ลูกลูกกันหม้อใช่ไหมเจ้าเยอะคือสวัสดีแรงจิ้งคือขอบคุณมะเขือขนนะเป็นขน แรกเป็นชิ้นๆเลยแกงไก่แรกโอ้โหดู ครับตอนนี้ผมก็มาตามหาหมู่บ้านชนเผ่าเมี่ยน ซึ่งเราไม่เคยมานะครับ แล้วก็ปักหมุดไว้ ตาม จี พี เอส ของเราเลยนะ ชื่อหมู่บ้านผาเดื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ไหมจ้าน้อง
ใช่ค่ะผาเดือ
ใช่ค่ะ
น้องดา อ๋อ อันนี้ก็ครั้งแรกกันหมดเลยเนาะ
ครั้งแรกค่ะ
เมื่อกี้เราก็หลงไปหลงมานะ
ค่ะ
โชคดีที่ยังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่เราก็เลยปัก จี พี เอส ปักหมุดไว้นะ
ใช่
ป่ะโอ้ยยังไหวไหมเนี่ย
อันนี้น่าจะลงทางกลับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ทางที่เรากลับหนึ่งศูนย์หนึ่งไร่ชาใช่ไหมคะ
ครับ
จะทะลุที่ขายส้มไงแล้วก็ลง
อ๋อที่เราเจอคุณพี่สาวที่ขายส้มให้เราใช่ไหมเป็นชนเผ่าเมี่ยน
อ๋อตรงนี้ที่หนูถ่ายรูปไร่ชา
อ๋อจำได้จำได้จำได้นี่นี่โซนนี้ก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับว่าเราจะเจอหมู่บ้านผาเดื่อหรือเปล่าครับนี่ไม่เคยมากันทั้งหมดเลยนะสุ่มกันมาสามคนครับตอนนี้ครับเราสองสามคนครับ อ่ะมาติดตามรับชมกันนะครับกับทริปในวันนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็จะแวะเข้าไปที่หมู่บ้านผาเดื่อนะครับ ซึ่งไม่เคยไปเลยครับเป็นชนเผ่าเมี่ยนนะครับโอ้โห ลงได้ครับโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับไปเลยครับนี่
สูงมาก
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ ห้าโมงกว่านะโอ้โหดูบรรยากาศครับ โอ้ ครับ บ้านก็ปรับปรุงตามยุคตามสมัยนะครับ
เป็นยังแบบ น่าฮักเลยเนาะหมู่บ้านนี่
บ้านอยู่กันแบบกระทัดรัดมากเลยอะครับ
อยู่ติดกัน
อยู่ติดติดกันเลยนะแต่ว่าเป็นดอยใช้ได้เลยครับ
ติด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  ชัน
แต่ว่าปรับปรุงใหม่หมดแล้วนะ
อ่า
โอ้คุณลุง <laughs> มีของขายนะมีไก่ย่างลูกชิ้นไส้กรอกข้าวแหนมเนี่ย
สวัสดีเจ้า
นี่ค่ะ ตามหา งานกันก่อนนะครับ ว่าเขาจะจัดกันที่หลังไหนกันเอ่ย โอ้มียุ้งฉางตรงนี้นะครับ โอ้แม่ขอดูเย็บผ้าในเนอร์นี่โอ้ อันนี้เป็น วัฒนธรรมชนเผ่าเมี่ยนนะเนอะ
ลายนี่เลยเนาะ
ครับเป็นลายแบบเย็บแบบ handmade แบบนี้เลยเนี่ยลายเมี่ยนนะขอดูนะครับ
สวยเนาะ
สวยครับ
แตกต่างกับอาข่าเนาะ
แปลกตาครับชนเผ่านี้ผมไม่เคยมาเที่ยวนะก็ขออนุญาตมาเก็บวัฒนธรรมที่นี่แล้วกันเนาะครับขอบคุณครับป่ะ
ขอบคุณค่ะ ไป
ครับนี่บ้านหลังนี้ก็ยังเก่าอยู่นะเนี่ยเป็นบ้านอยู่หรือเปล่าเป็นบ้านไม้นะนี่หลังนี้นะครับ ครับ โอ้โห เป็นไงจ้าน้องจ้าตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
<laughs> ไปเลยดีกว่าเนาะ ครับ พอดีคุณพี่ที่ขายส้มก็ยินดีต้อนรับเรานะเราก็พามาเยี่ยมชม นะ นี่ ยุ้งฉางแล้วก็ บ้านผาเดื่อเนี่ย ครับ อากาศยามเย็นในวันนี้นะครับไปะมาติดตามรับชมการเตรียมงานของชาวบ้านแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นฟากไม้ไผ่อยู่นะครับ โอ้ เห็นคุณพี่สาวบอกว่าเขาจะล้มหมูกันไปเรื่อยๆนะกับ ป่ะเดิน เท้าไปชม บรรยากาศนิดนึงนะครับ
เนี่ยเริ่มตั้งแต่เนี่ยไปเนี่ยไปแบบ
พี่ พี่สาวครับอันนี้เป็นลองข้าวหรือเปล่าครับเนี่ย
ลองเข้า
ลองข้าวหรือว่ายุ้งช้างเองเนี่ยเห็นไหมเป็นเอกลักษณ์มากเลย
ยังเก่าอยู่เลยใช้อยู่ก็ค่ะนี่
ครับน้อง น้องดานยืนอยู่ตรงนี้เลยไม่สวยมากเลยคลาสสิกจริงๆเนี่ย
อ๋อของเราเอง
จ้ะไปเลยครับ เสียดาย
มันเก็บข้าวเหรอคะ
ใช่แล้วยุ้งฉางไปเก็บข้าวเสียดายไม่ใช่ภาษาอาข่านะไม่งั้นนี่คล่องปลอเลยนะ <laughs> นี่ฟังไม่ออกนะอ่าไม่เป็นไร
ค่ะ อันนี้ฟังไม่ออกเลยค่ะ
ก็มา อ่าเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะครับเรียนรู้ภาษาไปด้วยกันเรียนรู้วัฒนธรรมไปด้วยกันนะครับโอ้
เรียนรู้ค่ะ
บ้านก็อยู่หลายหลังนะพี่สาวเนาะ
ใหญ่โตมากเลย
ครับนี่
สองร้อยกว่าหลังคาเรือน
สองร้อยหลังคาเรือน โอ้ นี่ ครับก็ยังดูเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ
มีกินวอมีประเพณีอย่างก็คะ พวกสุดที่นี้จุดจีนเหรอ้
โอ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวโควิดก็เลยปีนี้ไม่จัดงาน
โอ้
แต่ว่ากีฬาสี
โอ้มีร้านค้าเล็กๆอยู่ที่นี่ด้วย อันนี้เป็นขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้านเล็กๆครับ ถ้าหิวข้าวก็มากินตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ ไป นะครับสวัสดีครับ ไป
อุ้ย
อะไรครับน้องดา
ต้นฝรั่งค่ะ
อ๋อต้นฝรั่งอ๋อพี่นึกว่าอะไร ฝรั่งบ้านน้องเรียกว่าอะไรครับ
แต่มา
แต่มา โอ้นี่โอ้ไก่หางกุดนะครับเนี่ย
ไก่
ครับ ป่ะเดินไปเรื่อยครับ
อุ้ยน้องหมา
พรุ่งนี้จะมีพิธีกรรมการแต่งงานของคนที่นี่ครับชนเผ่าเมียนนะเป็นเผ่าใหม่พวกเราเลย ภาษาก็จะแตกต่างไปนะครับ ครับตอนนี้ก็มา ล้มหมูกันตรงนี้ครับ เจาะเยียเจาะเยีย <laughs> โอ้กินเลยครับเนี่ยมีอย่างพ่อครับนี่ สมาร์ทไปหน่อยนะครับโอ้ ไปหน่อยไปหน่อยครับ โอ้กินอย่างครับนี่เนี่ย โอ้ อันนี้ซาซาดิบเหรอ
ลาบ
ลาบโอ้ลาบเขาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย
ไม่อันนี้อันลาบตรงนี้อันนี้
ลาบ
อ๋อ
เลือดเด็
ลาบ อันนี้เยอะเยอะ
อันนี้ลาบอันนี้
เลือด ลูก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 
ลู่ลู่ลู่อ๋อลู่อันนี้ลาบคั่วเนาะ
ลาบลูก
ไหนเนี่ยลาบ
เจ้า
มียำต่างๆ
อืม
แกง
อันนี้
อันนี้ไก่
หมู
ต้มหมู
นี่หมู
แกงแกงไก่เนาะ
อ่าแกงไก่
เจ้า
โอ้ดูบรรยากาศบ้านๆเลย <laughs> เจาะเยียเจาะเยียครับ <laughs> ครับ ไป ไป โอ้ชอบชอบโซนนี้มากเลยเนี่ยครับ
คึกคักคึกคัก
โซนนี้อ่ะโบราณมากเลยครับ โอ้ ต้มอะไรเนี่ยต้มฟักทองนะ
นะเนี่ย
มีข้าวปุ๊กเลยเหรอครับ
อุ้ยเขา
ขับปุ๊กขับปุ๊ก
นี่ข้าวปุ๊กด้วย โอ้โซนนี้ก็คลาสสิกมากนะแล้วก็มีสามขาเห็นไหมทำอาหารกันตรงนี้เลยมีชั้นวางของที่แขวนของต่างๆเห็นไหม กันมอดเห็นไหมดู ครับ อ่ะดูหน่อย โอ้
อันนี้
ชั้นวางคล้ายๆบ้านของน้องหรือเปล่าสมัยก่อนอาข่าทำแบบนี้ไหม
อ่ะก็คล้าย
คล้ายๆกันครับ
ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็น
อืม เพราะว่าอาข่าก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่เขาจะมีชั้นวางคล้ายๆชนเผ่ากะเหรี่ยงกันนะเนี่ยเห็นไหม แขวนข้าวโพดแบบนี้เลยครับ
มันแล้วแต่บ้าน
ครับแล้วแต่บ้านนะ ตากแห้งต่างๆครับ นี่ มีตอกไม้ไผ่ครับ โอ้ผมชอบอะไรที่คลาสสิกแบบนี้มาเลยครับไป อ่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปเรื่อยครับ โอ้ตอนนี้ก็มีหมูทอดเนาะแกงไก่ ต้มหมูแล้วก็มียำนะครับนะครับ
อันนี้เป็นพิธีปีใหม่นะไม่ใช่งานแต่ง
อ๋อพิธีปีใหม่ อ๋อเป็นพิธีปีใหม่
กินปีใหม่
ครับ กินเลี้ยงปีใหม่อ๋อ
กล้าเขาก็กลัว
อ๋อพอดีพี่สาวบอกว่าพาเรามากินข้าวก่อนขอบคุณพี่สาวมาก
นอกอะหิวข้าว
เราไม่รู้อะไรสักอย่างเลย
ครับ
พามากินข้าวนี้แล้วก็เดี๋ยวไปงาน
อ่า ขอถ้า ถ้าขอบคุณขอบคุณว่าไงนะครับลืมไปละ
แรงจริง
ฮะ
แรงจริง
แรงจิ้งขอบคุณแรงจิ้งแรงจิ้ง
แรงจริง
แรงจริง
จอเยียจอเยียคือสวัสดีแรงจิ้งคือขอบคุณอ๋อเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนะครับ พอดีพี่สาวบอกว่า
งานแต่งเขาเริ่มเริ่มเตรียมหมูทำกับข้าว
ครับ
และกลัวเราหิวข้าวเลยพาเรามากินข้าวที่งานปีใหม่บ้านนี้
อ๋อเหมือนเลี้ยงปีใหม่ทั่วไปนะแต่
เหมือนเลี้ยงปีใหม่ พี่สาวบอกว่าช่วงนี้เริ่มเริ่มเตรียมเลี้ยงปีใหม่ของแต่ละบ้านละบ้านแล้วค่ะ
ครับแต่สังเกตว่าบาง บางอย่างก็ยังขลังอยู่นะอย่างเช่นห้องครัวเมื่อกี้นี้ผมถ่ายทอดไปเมื่อกี้นะครับเห็นไหม ฝั่งนู้นดูขลังใช้ได้เลยเนาะครับ แล้วก็มีฟางไม้ไผ่หลังนี้เห็นไหมหลังที่อยู่ข้างหลังน้องดาเห็นไหมครับอ๋อ ที่นี่ก็วัฒนธรรมใช้ตะเกียบกันนะพี่สาวเนาะ
อืมใช้ตะเกียบหมดแหละ
ใช้ตะเกียบเหมือนกันนี่โอ้นี่ ใครผ่านมาแถวนี้ก็ไปอุดหนุนส้มพี่สาวได้นะ
ใช่เราถ่ายคลิปไปแล้วสองรอบ
<laughs> ส้มนี้ ส้มนี่มีประมาณแหมกี่เดือนครับถึงเดือนก่อน
เดือนเดือนหน้าเดือนในก็จะหมดแล้วค่ะ
ไม่เดียวก็แล้วค่ะเราขอกินมาตะ
เดือนหน้าเดือนในก็จะหมดแล้วครับ
กินกินกินไก่กินนี่ก่อน
อันนี้ขอกิน กินกินอันน้อยเดียว
ครับ
ใจใจใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูด
เจ้าเกิน
ครับอ้าวนี่
พอดีกินข้าวมากันกินนี่เนาะ
อืม ครับ
อีนี่ไม่ได้อะอิ่ม
โอ้โหนี่จัดให้เราเป็นชุดๆแบบนี้เลยโอ้โหต้องกินนะครับ
ถ้าบอกโง่นี่บอกโง่บอกโง่ว่า
มีน้ำด้วย
จะมาเว้ยจำใจนี่จะห้องมากินก่อนไปกินข้าวพุ่น
อืมครับ
แม่น
กินเลยเจ้า
เจาะแยะแรงจิ้งเนาะ
ชิมชิมชิม
แรงจิ้ง
ยำดีกว่า
อ่ะชิมชิมยำชิมยำหน่อยคุณเอี้ยง
อือ
ไงมั่ง
อร่อย
อืมยกคือเมียกะ
อร่อยภาษาเมียนว่าไงคะ
คู
หืม
คูกอ
ฮูกอ
หูกอหูกอก็คือรู้ไหมไม่ใช่
คูคูกอ
<laughs> อ๋อคูกอคูกออ๋อคูกอ อืมดูน้อง
กับอะไรครบ
กรุบกรอบอะไรเป็นไงบ้างครับ
那你们我打来个别时间的，
หนังกรอบมากเลยนะ กรุบกรอบกรุบกรอบไหมนะ
我看他把那个地了，所以就那年的哈，这一结了么好的。
อ๋อนี่ ครับ ให้สาวๆมากินกันก่อนเรื่อยๆนะครับอืม
กรอบมาก
มาหือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมา
คูกอฮะ
ฝาฝาฝานั่งนะฝานั่งนะ
คูกอ
เออเออ
วัฒนธรรมการใช้ตะเกียบก็ยังดูมีเสน่ห์นะครับกับชนเผ่าเมี่ยนนะครับนะครับ
มากินนี่ไม่เอาแต่อย่างแต่คือ
ที่นี่เป็นงานกินปีใหม่ของแต่ละบ้านนะ
เออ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 ได้ดูเราไป
ส่วนงานแต่งมีอีกหลังหนึ่งใช่ไหมครับเท่าที่คุยกับพี่สาวเนาะงานแต่งนี่ไกลไหมครับพี่สาว
ที่เราจอดรถ
ไก่เมื่อกี้ที่เราจอดรถยังไงลงมาหน่อย
อ๋อ เขาเพิ่งเริ่มเตรียมงานเองงานจริงๆมีวันพรุ่งนี้อ๋อมีประมาณกี่
อืม
บ่ายสาม
โมงนะครับบ่ายสาม
เนาะ
บ่ายสามโอ้โห
เป็นฝั่งเจ้าเจ้าบ่าวมาแต่งเจ้าเป็นฝั่งเจ้าสาว
อื
เจ้า
เจ้า
ม
บ่าวเป็นคนเมืองคะ
บ่าวนี่ อีสาน
อ๋อ
ครับ
แล้วจะแต่งแบบแบบไหนคะคริสต์หรือพุทธ พุทธ
อืมครับครับนะ ก็มารับประทานอาหารเย็นใกล้ค่ำกันก่อนเนาะครับ โยคิวเมียไหมคะ
อยู่คือเมีย
โยคิวเมีย
ตอบตอบ
ก็คือมา
<laughs> อ๋อพี่พี่สาวรู้จักภาษาขาด้วยครับ
รู้
โอ้พี่สาวรู้จักภาษาขาด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา
ก็อยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้กัน
ไปไปมามาเออเรามีเพื่อนอาข่าอยู่เยอะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะสื่อสารภาษาอาข่ากับ
ค่ะ
ภาษาเมี่ยนพอได้เนาะครับสองชนเผ่าก็จะสนิทชิดเชื้อกันครับ
เมียในครึ่งหนึ่งไปขาแล้วนะ
อ๋อใช่ครึ่งนึงเป็นราคาแล้ว
ครึ่งหนึ่งไปขาเพราะว่าเมื่อก่อน
อ๋อ
อาทิตย์ติดใจเมนูอะไรเจ้า
เพราะว่าหมูทอดอร่อยมากแล้ว <laughs> น้องน้องเราติดใจหมูทอด
น้องกินกินไม่กินกินไม่ลงกัดไม่ลง
หมูทอดอร่อยมาก
อ๋อเคี่ยวบะเลิกเคี่ยวบะแลก
เขาทอดเขาทอดกรอบมากแหละ
เจ้า
ไม่ที่ติดใจอ่ะ
เมนูเด็ดคืนนี้พี่เบียร์ไก่ดำดู
ครับอืม
กินไปหลายแล้วค่ะกินฟักเนื้อไก่เด้งๆเลย
ครับ อืม
พี่ว่าของดีนะอันนี้ต้องกินเนาะ
กินเลย
อืม ครับ
ขอบคุณเจ้า
อ่ะคู่ก่อแล้วก็ต้องกินกันต่อเนาะ
ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
<laughs>
มาแบงคนอื่นเลยอ่ะ ของดีนะเพราะว่าเป็นของดีเมื่อกี้ดูไม่ออกนะว่าเป็นไก่ดำนะ
อืม พอรู้ว่าเป็นไก่ดำแล้วอร่อยขึ้นมาทันทีเลยอืม คู่ก่อแหละคู่ก่อ อืม นะ ครับหลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จก็จะลองไปเดินดูชาวบ้านกำลังล้มหมูกันนะครับ แต่ตอนนี้เป็นข้าวปุ๊กนะครับพี่สาวเนาะ
อืม
พี่สาวชื่อพี่นันเนาะ
พี่นัน
พี่นันนี่คือข้าวปุ๊กของชนเผ่าเมี่ยนเนาะ
โอ้ไม่เคยโอ้ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับนี่
เอาไปกลางคืนคือคือผิงไฟแล้วก็ไป
ปิ้งกิน
อืม
พอดีเขาจัดงานปีใหม่แต่เขาไม่ได้จัดเป็น
นี่แม่ยี่เราบัวตั้งใจกันหนู
ใหญ่
เขา
เอ้
ติดโควิด
จัดแต่ละหลัง
แต่ละหลังเขา
เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์
เลี้ยงกันเอง
นี่หน้า
โควิดเนาะครับ
ที่นี่เขาตำข้าวปุ๊กไม่ละเอียดนะคะนี่
อันนี้วันวันเขาวันนี้คนตามป้อมมีเองก็มาละเอียด
อืม <laughs> ครับ
ไม่มีเลย
ขอบคุณครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
Biang pala heng to me.
ครับ
Ta ta pute ha.
เนี่ยบนจอด
เขาจะทยอยทำเป็นหลังเป็นหลังไปเหรอคะปีใหม่ก็แล้วก็แล้ว
โอ้ ครับเนี่ยป่ะเดี๋ยวเรา
อัน
อร่อยนะ
ไปเดิน
นี้อันนี้อันนี้เป็นเป็น
เนี่ยเอาไปทอด
ชมชาวบ้านนิดนึง
หน้าแล้วก็เป็น
หั่น
เป็นน้องเบาของแม่ตั้งแต่พี่น้องกันกันเลยอันนี้ก็ญาติกันหมด
อ๋อ อันนี้อันนี้ที่เป็นกระสอบนี่คือเอ่อข้าวอ๋อกระสอบข้าวเราขออนุญาตดูหน่อยนะครับเนี่ยอ๋อ
ข้าวข้าวข้าว พอดีมาทำหลองข้าวกันเลยเอาไว้เนี่ย
อืมครับป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไปเดินดูบรรยากาศยามแลงในวันนี้นะครับ
อันนี้อะไรที่โอนะ อะไรที่โอ
อ๋อฝั่งนี้ก็มาตากข้าวโพดนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ
น้องกาย เอ้ยน้องเป็ด
น้องเป็ดมีผสมด้วยมีไก่ด้วยครับมีไก่ผสมด้วยครับ
ไก่ขัน
โอ้นี่ลูกแล้วครับน้องดา
มะเขือคนค่ะ
มะเขือขน
หนูเพิ่งเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ให้ อ่าหนูแต่หนูรู้จักได้ไงครับ
ตะกี้พี่เขาบอก
อ๋อพี่นันคนบอกมะเขือขน
ใช่ค่ะ
โอ้แปลกมากนะดูดูมะเขือขนนะเป็นขนเลยไหม
แปลกดีค่ะ
แปลกแปลกแปลกโอ้ครับทำการใส่แมสป้องกันก่อนนะครับเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจนะครับแล้วก็เราจะไปดูเขาล้มหมูกันในวันนี้นะครับเป็นไงบ้างจ๊ะหายใจออกไหมคะ
ออกค่ะ
<laughs> ครับไปนี่สวัสดีครับเดี๋ยวก็มาเตรียมถ้วยชามต่างๆนะครับนะเพื่อไปเตรียมงานแต่งงานในวันพรุ่งนี้นะครับนะอ่ะมาดูฝั่งนี้เขากำลังหุงข้าวนึ่งข้าวนะ
ย่างหมูนึ่งข้าวฝั่งนู้นเลย
อ๋อ
เปลี่ยน
<laughs> อยากกินหมูจ้ะ
ดูเขาย่างหมูตรงนู้นอ๋อแช่ข้าวไว้นะเจ้า
ครับขอไปขออนุญาตเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับ ครับนี่เป็น
แต่ข้าว่าเดี๋ยวว่าพวกตอนตีสองตีสามเขาก็ต้องย่าง
บรรยากาศ ห้องครัวแบบโอเพนแบบนี้เลยนะนี่ขอดูหน่อยนะครับนี่ย่างหมูกันแบบนี้เลยเตาอังโลบ้านๆแบบนี้ครับ
โอ้เหลืองมาก
ครับ นี่ ผมครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ
โอเคเนี่ย ป๊าป๊าออก
ครับ
โอเค
โอ้ฝั่งนี้เตรียมหมูนี่ไงครับนี่ สวัสดีครับขอดูหน่อยนะครับนี่โอ้
หมูขาว
หมูขาวอ๋อหมูขาวนะ ครับ
หลายตัวเลย
โอ้มีหลายตัวนี่อันนี้ล้มกี่ตัวนะครับนี่ หกตัวโอ
โอ้ ทำไมเยอะจัง้เลยคะ
หกตัวนะครับ
บางงานนี่สิบตัวสิบเอ็ดตัวนู่น
ที่โครงต่ำบางที่ก็สิบตัว ฮะ
ถ้ามีถ้าแต่งสองสองฝั่งนี่สิบกว่าตัวขึ้นไป
ครับ โอ้นี่นี่ดูการแล่เนื้อหมูต่างๆนะครับเนี่ยเก็บบรรยากาศให้รับชมครับบรรยากาศคึกคืนมากเลย
แกงเนาะ
ครับ
ต้มส้มเนาะ
ครับ ดูดูมันหมูนะครับเนี่ยแล่เป็นชิ้นๆนี้เลย ครับ อ่ะ บรรยากาศนะครับเนี่ยดูไปเรื่อยๆนะ งานเป็นผูกเนาะ <laughs> ครับ นี่ดูดูการแล่เนื้อโอ้โหเนี่ยเข้ามากครับ นี่ โอ้ทั้งส่วนขานะครับ ส่วนเนื้อก็มาแล่
อันนี้อันนี้สองหัวละอันนี้หมูดำนู่นใหญ่กันนะ
เฮ้ยแต่ละตัวใหญ่มากนะพี่นัน ครับ
นี่ไงหมูดำ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่อันนี้คือส่วนหัวของหมูนะครับ ล้มหลายตัวมากเลยอะดู ครับอ่ะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมหมูดำมาเนี่ย ครับเอาละครับ อืม นะครับ ขออนุญาตดูนะครับโอ้โหดูดูดู โอ้ตัวใหญ่มาก <laughs> ครับ อันนี้อันนี้แกงครับนี่
นี่ไก่ไก่
แกงไก่ครับ
กันยี่กอมากันกันยกอมา
นี่ตับก่อนฝั่งโน้นก็หมูเนาะ
พญาตาวะกันเหนียวมา
ต้มหมูนะครับ
กันเหนียวมาตัวนะว่าพญาตาวะ
ครับ
แม่กันเหนียวจะตั้งก้อนอ่ะ
อายะอาจารย์ตั้งก็ได้ได้เปียกคุณอยู่ไหม
ก็ต้อนรับแขกภายในงานเรื่อยๆนะน้องดาเนาะแต่เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอิ่มแล้วนะครับ ที่บ้านที่บ้านก็ล้มหมูแบบนี้หรือเปล่าครับ
ล้มหมูแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้
ไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ
อันนี้สิบเอ็ดตัวสิบกว่าตัว
เยอะมากเลยอ่ะ
บ้านหนูสองสาม
คู่คู่ก่อนหน้านี้สิบเอ็ดตัว
โอ้โห
วันนี้หกตัวนี่น้อยมาก
ครับ
ถ้าคนเมียนกับคนเมียนก็เยอะหน่อยพิธีเยอะหน่อย
คนเมี่ยนกับคนเมี่ยนพิธีกรรมก็จะค่อนข้างจะละเอียดอ่อนละเอียดพิถีพิถันกว่านี้นะแต่ว่าที่นี่เจ้าบ่าวเป็นคนในเมือง
อีสาน
อ๋อเจ้าบ่าวคนอีสาน เจ้าสาวเป็นคนเมี่ยนโอ้พิธีกรรมก็อาจจะตัดทอนลงไปหน่อยนึงครับ
เจ้าง่ายขึ้นวันนี้
อ๋อครับสวัสดีครับ ครับอ่ะนี่ นะครับไล่เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ
อ่ะเหมือนว่าเนี่ยแม่
อ่าบอกก็มาเจียนตัวไหน
โอ้มีข้าวคมเนาะ
ตัวไหนก็แต่ก็ปากไป
ไล่มันชิ้นๆเลย โอ้หมูไซส์ใหญ่จริงๆ
แต่ผู้เมียน
อืมเดี๋ยวไปได้คะแนน
ฝั่งโน้นเลือดก็เอาไปทำอาหารได้อยู่เนาะทำลาบแล้วตอนนี้
มันจะลวกเลือดแล้วไปยำกับผักกาดดองว่ะ
เออ
เคยกินก่อน
อ๋อ
อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งอะค่ะ
ไม่เคยกินเนาะ
จะเอาเลือดไปลวก
ยำใส่ผักกาดดอง
แล้วยำ กับผักกาดดองเป็นอีกเมนูหนึ่งครับโอ้เพิ่งรู้ว่าเนี่ย ครับ
ท้องมีโควิด
ทำอาหารได้นะครับ
เมนูแปลกตาเนาะ
ครับครับ นี่ก็กำลัง ถนอมอาหารหน่อไม้นะครับ นี่ใช้วิธีใส่มัดถุงแบบนี้แล้วก็ห้อยๆไว้ครับ
เดี๋ยวแม่บ้านจะไปเก็บยา
คึกคักคึกคืน
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับไปแล้วครับโอ้โห
มาครับร่วมด้วยช่วยกัน
ครับไปแล้ว
สองมือทำสองมือกิน
ข้างในก็มีอ่ะ
ครับ
น้องข้างใน
ครับ
ได้ต้องเอาจิ้วโอ้ตัวอะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายข้างใน
อ๋อได้ได้ครับได้ครับอ่ะ
สองนิ้ว
<laughs> ครับ โอ้โหดู
โอ้จิ้วอ่ะ
เนี่ยมีดมันสับไม่เข้าต้องใช้ขวาน
ครับโอ้มีขวานด้วยอ๋อ
ต้องเอาจิ้วนี่
นี่นัก แร่โอ้โหดู ต้องใช้ขวานด้วยนะ
ฟ้าหน้าดำครับตอนนี้
<laughs> ครับ
หน้าไม่ดำและหน้าแดง
<laughs> หน้าแดงละครับแล้วก็ใช้มีดแล่ต่อครับ อือหือเนี่ยบรรยากาศแบบ คึกคักมากเลยอะครับ
ไม่เข้าเลย
ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่ม จะมืดลงเรื่อยๆนะครับอ่ะใกล้จะหกโมงเย็นละเดี๋ยวเราต้องไปหาที่พักกันก่อนนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้รับชมเรื่อยๆก่อน เข้าที่พักครับ
มาเมนูเจ้าเหยาเลย
ซามูไรพ่อลูกอ่อนนะ
ทอดแล้วก็ไปต้มอีก
อ๋อฝั่งนี้จะทำพะโล้ เอาไปลวกเอาไปทอดแล้วไปต้ม
กว่าจะได้สี่ขั้นตอนอ่ะ
ไปไปต้มก่อนใช่ไหมต้มแล้วก็ทอดใช่ไหม
เยอะนะครับพี่ ไม่ทอดทอดก่อน
ทอดก่อน
ทอดก่อนแล้วก็ไปต้ม
อ๋อทอดก่อนแล้วต้มนะครับอืม
ทอดก่อน
ครับ
สี่ขั้นตอนอ่ะ
สี่ขั้นตอน
ใช่เขาต้องไปต้มก่อนต้มแล้วก็ค่อยไปทอด
ครับ
ทอดแล้วก็ต้มอีก
ครับหลายขั้นตอนอ่า
แล้วก็ค่อยไปต้มอีก
หนูพายไปเลย
ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้างในหน่อยนะครับเดี๋ยวให้เรา
นี่บัตรค่าตลบ
พี่ชายเขามาแล่หมูกันไปเรื่อยๆครับเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศภายในข้างในเนาะไปน้องดานำไปเลยค่ะ น้องดาก็ สาวอาข่าในท่ามกลางชนเผ่าเมี่ยนนะ <laughs> ครับ รวมด้วยช่วยกันฝั่งนี้ห้องครัวสวัสดีครับ อ่ะ อ่ะไปดูข้างในหน่อยป่ะ นี่ อ๋อนี่คือคัดแยกเอาไส้เครื่องในออกมานะครับ อะไรครับ คัดแยกเครื่องในก่อน ผมชอบชุดคุณแม่มากเลยอ่ะ ชุดคุณแม่แปลกมากเลยอ่ะ
ได้นะฉันยังกันอยู่ตอนนู้นหนูไงล่ะ
ครับ
การนี้การนี้เตะ
แล้วเดี๋ยวเตรียมมาดี
แม่
ชุดคุณแม่สวยมากเลย
ชุดสวยมาก
อันนี้อันนี้ชุดเมี่ยนก่อนชุดเมี่ยนก่อนครับ
ชื่อเมียน
หมวกสวยจังเลยค่ะ
เมี่ยน อ๋อชุดเมี่ยนน่ะสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เห็นพรุ่งนี้สวยก้ว่านี่แหละ
โอ พรุ่งนี้สวยกว่า พรุ่งนี้ใส่กันหลายคนเลยเนาะอ๋อ
สวยจังเลยค่ะ
ครับนี่
พรุ่งนี้เขาจะแต่งเต็มชุดเต็มประจำเผ่าเลย
ร่วมด้วยช่วยกัน
แปะเดิน
อะไรนะครับ
นะมาอย่า
อ๋อได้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 อ่ะ
เบียร์หมู
ขอขออนุญาตขออนุญาตไปหน่อยนะครับสุมาเตเนอร์ไปหน่อยนะครับอ่ะ ไปหน่อยไปหน่อยครับ ครับ ขอดูหน่อยนะครับโอ้นี่ไงนี่ไงเขากำลังไล่หมูอยู่ขอบคุณครับ นี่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 ครับ
ห้าหรอเนี่ย
โอ้ งานใหญ่ก็จะใช้หมูหลายตัวนิดนึงนะครับ ครับไปละ
ตัวบุ้งไงได้เหรอ
โอ้ย
เที่ยวอ่ะ
ยังโตลง
เข้าหน้าหมดแล้ว ฮัลโหลอีชุดเชื่อ YouTube 呀。
หมูดำนะครับ
นี่นะระวังเลือดกระเด็นนะ
บอกมันเอียงเหรอ
ตั้งไหนตั้งหนุ่มดอกไหวน้องตัวเนี้ย
นี่มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาแต่งกันเยอะ
ครับ
ก็ไปยิ้ม
อันนี้อันนี้เพิ่นเอาตอกยาใดนะครับแบบนี้
อันนี้มามัดไว้ไม่ให้ใส่ข้างในหลุดออก
อ๋อ เอาตอกมามัดไส้ไว้เนาะโอ้นี่นี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่ออกอ่ะที่ออกอ่ะมาก
ครับนี่นี่
แผนกนี้ต้องเก่งนะคะ
เดี๋ยวมาม่านี่เข้าขี้ก็จะออกอ่ะ
<laughs> ต้องมัดไว้เนาะ
จ้า
ครับ
เวียแผนกนี้ต้องฟันนี่ต้อง
เอาตอกมามัดไว้
มาไว้นี่ก็ขี้
รุ่นเก่าเท่านั้น
ครับ
ก็ไม่ออก
ยากมาก
อืมครับ
โดดกระเพาะ
พวกนี้ก็ถ่ายดีพวกนี้ก็มันเยอะ
อ๋อครับ
คุณแม่ใจดีมาก
พวกนี้ก็มันแต่งยาวเป็นชุด
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลุ้นชุดเผ่าเมี่ยนเนาะแค่นี้ผมก็ชอบแล้วนะเผ่าเมี่ยนเนี่ยสวยมากเลยคุณแม่เนี่ยเห็นไหมครับเป็นเอกลักษณ์มากเลย
มาเลยถ่ายวิดีโอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย
ครับ ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ไหนไม่รู้เนาะ
ยังไม่มาเนาะ
ยังไม่มา
อ่าพรุ่งนี้มาเตรียมกล้องวิดีโอมาเลย
อ่าได้เลยพรุ่งนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะจะได้เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ววันนี้มาดูงานเตรียมมันก่อนนะครับล้มหมูทานอาหารเย็นนะครับ อ๋อไปมาทักทายเจ้าสาวหน่อย อ๋อ อ๋อสวัสดีครับเจ้าสาวแล้วโอ้เจ้าสาวคนนี้ครับ
เจ้าสาวคนนี้ค่ะ
เจ้าบ่าวอยู่ไหนครับเนี่ย
เจ้าบ่าวข้าวหมูอยู่ค่ะ
อ๋อเจ้าหมาเจ้าบ่าวอยู่กำลังล้มหมูแล่หมูกันอยู่เนาะโอ้ฝั่งนี้ก็คึกคืนเลยเห็นไหม
บัวหา
ฝั่งนี้คึกคืนมากเลยครับ <laughs> โอ้บรรยากาศคึกคืนเนาะ อันนี้คือเป็นอ่าแล่หมูต่างๆว่ามีหางหมูนะขาหมู
ค่ะ
หางหมูเนาะอันนี้ทำทำเมนูอะไรครับเนี่ย
นี่นี่นี่
โอ้
ตำน้ำ
ทำน้ำพริกอ๋อ ทำน้ำจิ้มด้วย
ทำลาบหมู
ครับหลายเมนูเลยเนาะครับโอ้โห
ประมาณแปดอย่างค่ะ
แปดอย่างเลยโอ้โห
เนี่ยตอนนี้ไปถ่ายข้างล่างเขากำลัง
อ๋อครับเมื่อกี้ไปเห็นนะครับกำลังแล่หมูแล้วครับนะครับแต่ชอบไปการห้องครัวนะครับเนี่ยครับ <laughs> ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ใส่ชุดเมี่ยนกันครับเนี่ย
ใส่จ้ะ
โอ้ใส่เนาะอืม
ใส่เฉพาะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับ เอาเหรอเอาแล้วแล้วชาวบ้านไม่ใส่เหรอครับคนมาร่วมงานไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่จ้ะ
โอ้เสียดายครับ นึกว่าจะได้เห็นครับเฉพาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเนาะ
ต้องมาเร็วกว่านั้น
ครับต้องมาเร็วกว่านั้น
วันนั้นที่มีงานแต่งอีกคู่หนึ่งอ่ะ
ครับ
ใส่กันเต็มหมดเลย
อ๋อเพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นเป็นคนเมียน
พิธี ของประเพณี
ครับ
ของเมี่ยนอ่ะ
อืมครับครับขอบคุณครับเนี่ยขอบคุณมากอ่ะบรรยากาศภายในห้องครัวนะคึกคืนมากเลยครับ โอ้โห
อันนี้ทำเมนูอย่างเจ้า
อันนี้ทำน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม เอาจิ้มกับหมูกะคะ
จิ้ม ไม่ใส่อะไรใครจะจิ้มอะไรก็จิ้ม
อ๋อ โอ้หลายเมนูนั้นลาบเนาะเจ้าซา
ลาบลาบหมูเจ้า
นั่นลาบหมูต้องขยำ
มาชิมมาจ้าน้องมาจ้า มาเลยมาเล็กนี่มาตะกาวเอ้
ดูลาบหมูก่อน
มาเลยจ้ะ
ลาบหมู ไปเลยค่ะ กินดิบมากินซุปเจ้านี่
กินดิบเจ้า
หื
กินดิบก็ได้กินซุปก็ได้
เจ้า
แล้วแต่เราชอบจ้ะ
ค่ะ ไข่มามากดิบกับคั่วได้เนาะ
คั่วก็ได้
ไอที่ตื่นตาตื่นใจอ่ะ
ตาตื่นใจมากพรุ่งนี้น่าจะมีโอกาสได้มาร่วม
ค่ะ
งานนะครับนะครับอยากมาอยากมาครับเพราะว่าเป็นเผ่าที่เรายังไม่เคยมาร่วมแสดงความยินดีเนาะปกติจะไปแต่ปกกยอ
กะเลียง
ครับ
คนไตนะ
ไปแต่ว่ารอบนี้เป็นเผ่าใหม่ที่น่าค้นหาอีกเผ่าหนึ่งเนาะ ใส่น้องดาวมาลุ้นทีหนึ่งว่าจะได้มากับเราไหมลุ้นอีกทีเนาะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แค่นี้น้องก็ลุยกับเราทั้งวันเลย
ค่ะ
หลายทริปเลยเนาะก็มาติดตามรับชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
มาเร็ว
โอ้มาแล้วมาแล้วครับ
เติกเติกเติก
พรุ่งนี้มารับรองไม่เคยเห็นแค่สาวใส่แบบนี้
ครับ
อลังการคนนี้จัดเต็ม
ไหนด่ะ
ครับตอนนี้ก็จะมาต้อนรับแขกภายในงานกินข้าวเย็นกันนะครับ โอ้ตรงนี้ก็จะมี แขกมาเรื่อยๆเนาะก็จะล้มหมู่กันไปเรื่อยๆจนถึงงานในวันพรุ่งนี้จะมีบ่ายสามโมงนะครับ
ทำกับอาหารไปเรื่อยๆนะพี่เบียร์
ครับ โอ้
อันนี้นี่
มาฝั่งห้องครัวนี้ดีกว่าคลาสสิกมาก
อันนี้นี่คน คนนึ่งข้าวก็เปิ้นก็ต้อง
ครับ
จ้างมานะขาหมูก็เปิ้นได้อยู่นะ
ฮะ
พี่ พี่นันมากินกับแก๊งแม่ครัวเนาะครับบรรยากาศคลาสสิกครับ
อิ่มดีว่ะ
น้องดาวอีกรอบไหม
ไม่เอาค่ะ
ปิ้งว่าจ้าน่ะ
<laughs> ครับนี่ก็กินมีอะไรมีข้าวแล้วมีหมูนะครับเนาะครับ
ได้นี่จะขอ
ลำก็ครับนี่ ลำเนาะ
เก่งใจพี่นั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวเก่งใจ
เดี๋ยวเอาข้าวไปกินด้วยเนี่ยเปิ้นนึ่งข้าวไว้เนี่ย
เดี๋ยวเปิ้ลซื้อพักมาเดี๋ยวเปิ้ลจะแบ่งให้พี่นันอ่ะเต็มรถท่านอ่ะ
ครับ
เปิ้ลไปเตียวการราคา
พี่นัน
เปิ้ลซื้อกุหลาเลย
ค่ะ
ยังไงขอบคุณเจ้าหน้านะครับพี่
จะปีละกะ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีกรอบนึง
พรุ่งนี้มาหาบายหมู
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
หมูก็ย่ำสุกแต่จะเอาไปให้กินเอาข้าวไปตัว
เนาะ
เป็นยัง
เนาะ
อ๋ออิ่ม
ดอกใจ
อ๋อไม่เป็นไร
ขนาดเลย <laughs> กินหลายรอบเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปทำกับข้าวกับจางมันอันนี้เอาข้าวไปไปไปตัวไป
อ่ะคุณเอ็ม ครับ
มันต้องหุงแล้วก็มันต้องซื้อ
โอ้
ดูหมูหน่อยนะหมูครับ
ข้าวเปิดอร่อยนะ
ครับอ่ะ
หมูย่างกำลังย่างนะ
ครับ
ย่างไปหลายยกแล้ว
เดี๋ยวกลับก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับครับนี่เราแม่ครัวนะครับโอ้โหไปกัดชื่นมื่นมากเลยครับ
จ้ามาจ้า
พี่นันเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
จ้าพรุ่งนี้มาใหม่เนาะ
ครับนี่บรรยากาศสุดยอดครับ